ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับเกม Rov นะครับแล้วก็ Nakroth ระดับอบต.ของเขานะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ในภูมิภาคนะผมจะไต่ให้ถึง ระดับประเทศนะครับแล้วก็พอสำหรับ Nakroth นะโอเคไปดูในเกมมาเลย
เออ มันแลกเลยนะวะไอ้เฮียกูเบื่อกูไปทุกบนทุกบททุกตาเลย
เลื่อนโปรแกรมอัดวิดีโอแป๊บครับมันบัง <laughs> มันบังนะ
ตอนนี้กู
บังจอทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ
ตั้งใจเล่นมาก
ไอแมวไม่เอา skin เดียวกูมาวะเท่เลยเนี่ย
ๆกูไม่ชอบเวลามันยิงแบบเสียงปืนกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ระบบ AI จะโง่อีกไหม <laughs> ตีคลิปเลนข้าง ช่วยกูฟาร์ม
ไม่โง่เฮ้ยบ๊อบแดงไม่โง่หรอกบ๊อบฟ้าโง่ไอ้เหี้ย ตีพี่ตรงข้างล่างไอ้เหี้ยระยะก็ไม่
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ใกล้ๆกัน โอ้กาลีมึงรีบมาเกินกูยังไม่เวลสองไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันเดอร์เฮ้ยไปดูให้พี่หน่อย มันดึงปะมันจะดึงฟ้าออกปะไม่มีพานิชนะอีก14วิไล่ไปหน่อยโอเค
力がみなぎってくるのを。
มุลาดไม่เลือดไม่ลดเลยกูยิงค้างเมื่อกี้
โซนไล่พี่หน่อย เปิดป่าขวาเลยเออ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ได้ ไม่กดนะโอ้โหไม่ได้ กาลีลาดได้ ล่างเลยเดี๋ยวไปล่าง
け、アリス。
กูเรียบร้อย
次元モンスターと俺たちの次元の
โอ้ย
เออจระเข้
力の
โดนยก
ฟาดหาง
源は同じなんだ。
เชี่ย
まだわ
ตะปบเฮ้ยดูไว้
余裕だ。
โอ้สวยสวยกูออกนะกูออกแล้วนะ
โอ้ยมันดึงแล้วเนี่ย
โอเคได้อยู่ได้มังกร
มันดึงขึ้นหลอด ถอย เฮ้ยจานโทษ เล่น safe เลยตอนแรกกู safe จนจัด โอ้มันบินแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลย
เฮ้ยออกเจมเยอะเยอะตอนแรกคิดว่าไม่มีมูลาด โหการเรียนติไล่นู่นแหละ
โอ้ยเหี้ยสตาร์ททีเดียวตายเลยอ่ะเลือดเต็มอ่ะ
弱者が次元の力をコントロールするのは
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหแล้วทีเดียวตายเลยอ่ะเลือดเต็มอ่ะเลือดกูเต็มจริงนะเว้ย
力がみなぎってくるのを感じる。
กูไม่ได้แตะมังกรเลยเหี้ยกูตาย
แข็งใจไว้เพื่อน จะดึงไหมโอเคขัดโอ้3 3 3บน3นะ ได้แค่เคลียร์คีบว่ะ
行け、アレス。
ไม่ได้มังกรเล็กอะ เรามาน้อยกว่าปล่อยเลยไปเลย
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
ตรงนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยสตาร์
กูฟาร์มป่าร้อนนะ
เฮ้ยเน็ตหลุดเน็ตกูก็ตกว่ะ ทำไมวะ ตีไปแล้ว
ได้ฮายาปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตายละดักบนโอเคมูหลาดมา อุ้ยซาต้าว่ะเฮียมันมีบินด้วยอุ้ยโอ้โหโลโอ้มูหลาดรอด เชี่ยจัด ฟาร์มแดงเอาวะเดี๋ยวกูดูแป๊บนึง
ตาบินสตาร์ฟิกเกอร์สตาร์ฟิกเกอร์
แดงไม่มี เฮ้ยบน ทันนะวะ ปึ๊บ
ตัวโคตรโกงเลยสตาร์แม่งพอมันบินแล้วมัน
โอ้โหนิดเดียว
damage มันไม่โดนเหี้ยเลยมันทำ damage เราเรื่อยๆ
ไม่ตายมันเอาสปรินต์มาวิ่งหนีไปแล้ว
ไปด้วย
行け、アレス。俺の力に。
ไอ้เหี้ยเอเลนแม่งขี่หัวกูแล้วก็ลงมาเป็นหัวใส่
行け、アレス。
มาสบายจัดเลยว่ะทีม
มีตัวมาบนปะไอ้หลอยได้เนี่ยเอ้ยวันเดอร์
มึงเล่นแบบรัก
เฮ้ยได้อยู่เนี่ยตัวเดียวมา
余裕だ。
รำบอมไป เฮ้ยเลนมาสองว่ะ
โอ้ยเจ็บ
รอดวะเนี่ย โอ้โหปิดป้อมด้วย
โอ้เย่แล้วโอ้ยมันก็อีก
นี่แน่ เชื่อมปิดป้อมว่ะ
โอ้ยเหี้ยเลยมันเบื่อ
กันได้อยู่เนาะ
กูเห็นแบบ เฮ้ยตายกันเยอะรัวๆเลยมันจะเลทแล้วนะเพื่อนใจเย็น
แมวกลาง
次元モンスターと
ปึ๊บ
ตังมีโคตรน้อยมาช่วย
俺たちの
อันติ
แล้ว
次元の力の源は同じなんだ。
วันเดอร์ว่ะมันให้กูเข้าไม่ได้
まだわかる。
ปึ๊บโอเค แป๊บนะรอ skill 2ก่อน มาแล้ว
行け。
โอ้ยเจ็บ
เคลียร์คลิปก่อนนะเอาคลิปก่อนได้อยู่
アレス、
เฮ้ยมูลาด
みんなやっちまえ。
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
เชี่ยกับตายคู่ เฮ้ยแข็งใจไว้ ได้วะ มาละ
แล้วตาไปกลางแล้วเว้ย
เหมือนมาลาด
เฮ้ยเอาจัด
เหมือนมาลาดเลย โอเคได้ป้อมล่างนะ
มันเอ๊ะมันมาแล้วนี่หว่าเจมส์มันมาใช่ไหม
そもそも無理な。
อีฟไม่มี ตาย
อ้าวมูลาดอันติไปแล้วด้วยนิ่ม
มาแล้วมาแล้ว
โหตีแรงกันเนี่ย
ไอ้เจมส์ไม่อยู่วะเนี่ย
โอเค เฮ้ยได้อีกป้อมหนึ่งแล้วเนี่ย
เติมเลือดให้เต็ม
มีตัวอะไรกลับมาปะ
โอ้เยี่ยแล้วเจมส์ ไปต่อเลยยาวๆเลยจอดได้แหละเล่นชอบเล่นบนนักใช่ไหมล่างกูแตกไปยาวนะเพื่อน
ฟรีไป เฮ้ยคิริโตะมาเฮียเกือบ
これから
เอ้ยโง่เอ้ย
このエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ยฟอร์เรนมาแล้วฟอร์เรนเอาดิ
เปิดมังกรดีป่ะ
รอเลยวะ นี่ตายไปดิ
アレス。
ตายไปดิกูแบบพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
ด้วยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
นี่ไง ปกติไง
เฮ้ยเฮ้ยไฮเตะโอ้โห
アレス、
เฮ้ย ขอบคุณกาลีอู้เกือบตายเชี่ยอยู่มันกระโดดลำเข้ามา
みんなやっちふさわしい。
เชี่ยขนลุกหมดเลย
次元
เฮ้ยคิริโตะคุงวะไหววะ
行け。
เงินนำอยู่นะอึ๊บ
余裕だ。
แมนตีด้วย ตีละ ฮึบ เฮียมันจะตับขาโอ้โอ้โอ้แย่แล้วโอ้ยยกนานนะวะ
ไปแล้ว มันบิด
เกือบตายเอง ไอ้ฟอเรนมาแล้วฟอเรนมาแล้วกูยื้อให้ อึ๊บ อีกทีนึงโอ้โหไม่ตายโอเคปล่อยฟอเรนเลยกูกลัวตาย
กูตายเหี้ย แรงว่ะเหี้ยกูไม่รอดว่ะ
ฮายาอยู่ล่างนะเล่นบนได้นะ
次元モンスターと
มันตายสองด้วยฮายาอยู่ล่าง
俺たちの次元の力の
เซ็งว่ะเหี้ยกูเล่น
เฮ้ย
源は
ทำไมกูต้องโดนคนจ้องจะลวงวะเฮ้ยคลิป
บัฟแดงเฮ้ยบัฟฟ้าโอเค
まだわからない。
กลางแตกนะเนี่ย
ไม่แตกไม่แตกป้อมไม่แตกการทัน
เหี้ยกูฆ่าสามตายสามแอซิสสามวะเนี่ย
ふさわしい。
ตีคลิปมาให้หมด
หายหมดแมปเลยวะซาต้ากลาง น่าได้บนเปล่าวะเฮ้ยอาเลนอีกอะ ฮึบสวัสดีครับฟันไปดิ
アレス、みんなやっちまえ。
ยังไง วับ โดดไหมโอเคโอ้โหเยอะมากเชี่ยเกือบไม่รอดเฮ้ยนิดเดียวเอง
เอออุ้ยฝากด้วย ไม่ถึงไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงปืนสั้นไอ้เหี้ย เออปิดกู
このエリアは俺が引き継ぐ。
ไม่ถึงเลยแกยิงถึงแกตายไปแล้ว
行け、アレス。
บนกี่ตัวบนสี่ป่ะ
น่าเบื่อ
สามเลยว่ะสี่ หายอะไรวะเอาหายเลนไปเติมเลือด เฮ้ยสวยเนี่ย
เบื่อซาต้ามันเติมมิด
เฮ้ยมาแล้วมันมาห้านะมันห้าเหมือนกันนะ ฮึบ ออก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  คลิปเข้า
行け、アレス。
เอาจะเอาเหรอ
余裕だ。
วันติฮึบเอาผิดจังหวะโดนล็อกขาเลยเชี่ย
ห่วย กูจะดันพ่อก็ดันไม่ได้
ไม่งั้นได้เนี่ย
กูเสียดายคีฟชิบหายเลย เย้ เจพี่มาช่วยแล้ว
ได้ปะได้ปะกำลังมาสวยสวย วันเดอร์นะวันเดอร์วันเดอร์ skill หนึ่งอะ ล่อมันใช้ติดได้ปะ ไม่ยอมว่ะ
ปืนกูมันยิงไม่ถึงว่าไอ้เหี้ยแค่คีบเลนบนเนี่ยไอ้เหี้ย
กลางกลางกลาง เฮ้ยใครยาตายเนี่ย โอ้โหโคตรแรง
เจ็ดเหี้ย
ล่วงคนไปเฮ้ยเล่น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 กลางเลยเดี๋ยวเล่นบน
เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วโอ้โห
เฮ้ยนี่มันกันว่ะอาเรนกัน
มันดึงแฟม โอ้
ควรหน่อย
余裕だ。
เฮ้ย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 
ดูวันเดอร์ดิเจดูวันเดอร์
เฮ้ยผิดจังหวะ
เหี้ยปวดเลย
มีก็เกิดแล้วมีก็เกิดแล้ว เฮ้ยปิดโดนเลนปิดโดนเลนปิดระวังระวัง เฮ้ยมูหลาดหายนะยังไม่เห็นมูหลาดนะ
อะไรมันวิ่งกันนะ
กูโยก ก่อนน่าจะได้แหลก โอ้ไม่ได้โอ้โหมาโคตรเยอะเลยเชี่ย
アレス。
เฮ้ยปวบ
อุ้ยแตก
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลย
โอ้
กวักกวักเดียวเท่านั้นน่ะ
แตกเลย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
มาแล้วมาแล้วอยู่กูเงื้อมานะ
そもそも無理な話だ。
ไปเล่นกลางเลยดึงกลางไว้ได้ลอยบนได้ลอยบนสวยสวย ไม่เป็นละ3 ตัวนะ
ไอ้กาลียิงไปไหนเออไอ้กาลีเออ
ได้อยู่ได้อยู่
เหรอเออเหรอ
ฝืนฝืนหน่อยโอ้ โหโดนตัดขา
เฮ้ยมันขี่หัว
เอ้าป้อมกลางไม่แตกเหรอโอ้โหกูเสียก็เกิดฟรี โธ่ ยังอยู่ตั้งนานก็ตีแตกแล้วเปลี่ยนเคียวก่อน ไปดูเลือดก่อนดูเลือดดักเลยดักเลยเพื่อน จบได้ปะเฮ้ยสาตาเกิดกูตีดักนะลองฝืนฝืนดูพอได้
มาแล้ว
เอาดักชัวร์ก่อน
ไอ้ยีกาลี
ไอ้กูจะดูดเลือดไม่ทัน
次元の力の匂いがする。
ตายมีศพ ไม่ทันหรอวะโอ้โหมันแรงจังวะ
行け、
ตัดหิวเหรอ
アレス。
โอ้กูจะตาย
このエリアは俺が引き継ぐ。アレス、
อือหือ โอเค
みんなやっちまう。
แยกทำไม
ふさわしい。
รีบไงมึงรีบไง
行け、アレス。
ไอ้เหี้ยอ่านเกมไม่ขาดได้ไงวะ ค่ากะค่า เล่นโง่ๆไอ้เหี้ย กูยอมฟิกเกอร์หมดได้ไอ้เหี้ยให้จบได้เลย
เฮ้ยเอาวันเดอร์ได้ปะ
こんな
มันติดแล้วติดแล้วสวยสวย
次元モンスター片付けられない。
โอ้เยอะเกือบตัดขากู นี่เราจะเล่นแต่กู ไอ้มูลาดอ้าวไม่กลับผิดทางแล้วน้อง เฮ้ยได้ป้อมล่าง ได้ล่างละ3ทางละ เอาคนก่อนเอาคนก่อนเอ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวูโอเคสตาร์บินสตาร์บิน
ตีหัวก
ไม่ไปมันหลุดหมดแล้วหลุดตำแหน่งหมดแล้ว
โอ้ยกูไม่ต้องเกิด
โอ้ยรอลาดดีกว่า วับ <laughs> เฮ้ยมังกรตีแตกอะโอ้โหมังกรตีโคตรแรง <laughs> จบ เชียตานี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ชนะว่ะ ใครเอ็มวะ เฮ้ยกูได้ <laughs> ได้ไงวะกูไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเว้ย ร้อยโอเค
เหี้ยไปไอ้เหี้ยแล้วตัวโกอยู่ทีมแม่งชิบ